บางกอกซอมบี้ EP 17 ฝนตกหนักติดต่อกันนับชั่วโมง ผมกับคุณเอ็มและผู้พันฟ้าน่านอยู่ชั้น3ของห้าง ในร้านขายอุปกรณ์สื่อสารเลือกเครื่องวิทยุสื่อสารคลื่นสั้น โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องรับส่ง หาแบตเตอรี่ใหม่ที่ยังพอมีไฟสำรองเพื่อใช้ติดต่อกันเฉพาะในห้าง เราเสียบหูฟังเก็บเสียงจากนั้นจึงแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ ฝนด้านนอกยังตกหนัก ถือว่าเป็นอุปสรรคระหว่างเร่งรีบแข่งเวลา เพราะเสียงฝนกลบเสียงอื่น ผมกับคุณเอ็มต่างช่วยกันเงยสำรวจพื้นที่ด้านนอกร้านขายของเล่นอยู่บ่อยๆ ผมค่อยๆติดเทปกาวยึดนาฬิกาไว้ กับกระบะบรรทุกรถบังคับวิทยุ คันหนึ่งใส่นาฬิกาปลุกได้4เรือน คุณเอ็มเลือกแบบที่นิยมใช้กันในสมัยก่อน มีกระดิ่งและที่เคาะอยู่ด้านบนตัวเรือน เพื่อเสียงดังกังวาน หักขาแหลมๆสำหรับตั้งโต๊ะออก ใส่ถ่านไม้เอี่ยม วางลงในกระบะโดยใช้โฟมกั้นระหว่างกัน จากนั้นปิดเทปกาวไม่ให้ขยับหลุดออกขณะเคลื่อนไปยังจุดวาง ทั้งยังต้องระมัดระวังอย่างมีสติ เพราะหากนาฬิกาดังขึ้นก่อนเป็นอันจบเฮ คุณเอ็มสารวนอยู่กับการปรับแต่งเครื่องส่งวิทยุบังคับให้มีกำลังแรงขึ้นทั้ง5อัน ผู้พันฟ้าน่านเงียบเสียงการติดต่อมาพักใหญ่ ล่าสุดตำแหน่งที่เรารู้ผู้พันอยู่บริเวณร้านขายอุปกรณ์สนามชั้นล่าง ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆผมกับคุณเอ็มเริ่มวิตกกังวลเนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยเต็มที เราเป็นห่วงป่านมากกว่าอย่างอื่นคุณเอ็มจึงเปลี่ยนแผนหาแผ่นพลาสติกทำหลังคาต่อกับรถแต่ละอันยึดไว้ด้วยกาวกันฝนและเหลือช่องสำหรับกระจายเสียงออกไปได้ ผมภาวนาให้ฝนหยุดตกโดยเร็วขณะนำรถบรรทุกทั้ง5คันใส่กระเป๋ากันฝนแบบลากขนาดใหญ่แผนคือผมต้องนำกระเป๋าล้อลากไปที่ป้อมตำรวจใกล้ๆสี่แยกคุณเอ็มจะบังคับอยู่ภายในห้างเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะพื้นต่างระดับจากหน้าห้างไปตรงถนนเป็นอุปสรรคจึงต้องนำรถไปไว้บนถนนแต่เนื่องจากเหล่าซากดิบมีอยู่มากมายแถวนั้นตำแหน่งเหมาะเพียงแห่งเดียวคือป้อมตำรวจซึ่งมีประตูเปิดแง้มอยู่หันมาทางห้าง ผมตากฝนลากกระเป๋าออกไปทางลานจอดรถด้านหน้าสายฝนมีประโยชน์ตอนที่ผมสามารถลากรถและเคลื่อนที่โดยไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงดังเป็นจุดสนใจ ผมเข้าใกล้ป้อมตำรวจกำบังอยู่ใต้บันไดข้ามสี่แยกหยุดสำรวจโดยรอบอย่างละเอียดซากดิบตัวหนึ่งเดินผ่านประตูป้อมตำรวจไปขณะที่มันหันหลังให้และเดินผ่านไปเล็กน้อยผมค่อยๆย่องเข้าป้อมตำรวจปิดประตูเบา แต่ฉับพลันขณะกำลังรูดซิปกระเป๋าได้ยินเสียงขู่คำรามอยู่ด้านหลังผมหันขวับพร้อมทั้งสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นหัวติดท่อนคอของซากดิบตัวหนึ่งวางอยู่ในลักษณะหันข้างปากมันอ้าพงาบพงาบใบหน้าบิดเบี้ยวดวงตาข้างหนึ่งห้อยตกลงติดพื้นเสียงแหบแห้งของมันดังขึ้นอีกผมหยิบเสื้อตำรวจที่แขวนไว้กับพนักเก้าอี้คลุมหัวนั้นไว้คว้าวิทยุสื่อสารเครื่องที่ตกอยู่บนพื้นกระชับแน่นก่อนกระแทกลงไปครั้งแล้วครั้งเล่า เกิดอะไรขึ้นในป้อมครับผมเห็นคุณไม่ค่อยชัดอะเสียงวิทยุจากคุณเอ็มเขาใช้กล้องส่องทางไกลแต่ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนัก ผมจัดการได้ครับให้ผมทำไงต่อไปครับคุณเอ็ม ผมตอบเหลือไปเห็นชิ้นส่วนท่อนล่างจากเอวลงไปของตำรวจนายหนึ่งในลักษณะนอนคว่ำปลายด้ามปืนลูกโม่โผล่ออกจากซองหัวนั่นคงเป็นของตำรวจนายนี้แน่ๆผมถอดเข็มขัดซองปืนที่มีรูสำหรับใส่กระสุนออกจากซากศพ ทุกนัดยังอยู่ครบ ผมดึงปืนจากซองปลดสลักลูกโม่มีกระสุนครบ รู้สึกใจชื้นขึ้นมากแต่สัญชาตญาณบอกว่าปืนจะทำให้ผมตกที่นั่งลำบากเร็วขึ้น เสียงจะทำให้เหล่าซากดิบแห่กันมามืดฟ้ามัวดินผมคิดว่าคงต้องเอาปืนไปให้ผู้พันปืนต้องอยู่กับผู้ที่คลุกคลีกับมันคุณเอ็มกับผู้พันน่าจะคิดวิธีทำให้ปืนเงียบเสียงได้ คุณทิมครับว่ามาครับ ปล่อยรถหมายเลขหนึ่งได้เลยครับ รับทราบผมขานรับแต่ต้องชะงัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณทิม ผมก้มต่ำตามสัญชาตญาณขณะอุ้มรถที่แปะสติกเกอร์หมายเลขหนึ่งไปที่ประตู มีซากดิบ 3-4 ตนเดินลากขาผ่านไประยะประชิดผมแทบได้กลิ่นเหม็นเน่าของพวกมันผ่านเข้ามาทางช่องผนังปูนเหนือหัว โอเคครับทางโล่งปล่อยของได้ รับทราบรับทราบผมแง้มประตูเปิดสวิตช์วางรถบังคับหันหัวไปทางสี่แยกเวลาถูกตั้งไว้1 ชั่วโมงครึ่งหลังจากนี้ไฟสีเขียวติดขึ้นแสดงค่าพลังงานผมแง้มประตูมองรถบรรทุกนาฬิกาปลุกวิ่งฝ่าสายฝนไปบนถนนอย่างราบรื่นกระทั่งไปหยุดนิ่งตรงจุดที่เราหมายไว้ ผมปล่อยคันที่สองเรื่อยไปจนครบ รถบังคับทุกคันทำงานได้ดีเมื่อเสร็จภารกิจผมลัดเลาะฝ่าสายฝนกลับเข้าไปในห้างก่อนเลี้ยวไปทางฝ่ายห้องศิลป์ที่เราใช้เป็นที่ประชุมผมได้ยินเสียงให้หยุดรอจากนั้นให้เปลี่ยนไปที่แผนกขายอุปกรณ์เดินป่าชั้น3เนื่องจากมีเหล่าซากดิบหลงเข้ามานับสิบยืนออทางเข้าประตูห้องฝ่ายศิลป์พวกมันคงได้กลิ่นพวกเราและพยายามค้นหาผมอ้อมมาทางด้านหลังพวกมันโดยใช้รถยนต์เป็นที่กำบังขึ้นอีกฟากหนึ่งของห้างโดยมีเสียงของผู้พันฟ้าน่านนำทาง ดูเหมือนด้านนอกฝนขาดเม็ดแล้วผมมาถึงแผนกขายอุปกรณ์สนามเดินผ่านเต็นท์แบบกางเองด้วยสปริงหลายสิบหลัง มองกลับไปยังทางเข้าแผนกอุปกรณ์เดินป่าเต็มไปด้วยเต็นท์กางอยู่เป็นจำนวนมาก ผมมุดเข้าเต็นท์หลังใหญ่ด้านหลังสุดคุณเอ็มกับผู้พันรออยู่ที่นั่นแล้ว เรามีเวลา1 ชั่วโมงก่อนนาฬิกาจะปลุกโชคดีที่ฝนหยุดไม่งั้นแผนนี้คงล้มไม่เป็นท่า คุณเอ็มมองดูนาฬิกาข้อมือตัวเองแล้วยื่นนาฬิกาลูมินอกซ์อีก2 เรือนให้กับผมกับผู้พัน หลังจากทุกคนเทียบเวลาให้ตรงกันผมถอดเข็มขัดกับปืนส่งให้ผู้พัน ผมได้มาจากศพตำรวจในป้อมนะครับ น่าจะให้ผู้พันเก็บไว้แต่คงเสียงดังน่าดู โอ้.38 ลูกโม่ ต้องทำซีลกั้นระหว่างลูกโม่กับลำกล้อง จากนั้นทำท่อเก็บเสียงใส่ก็เงียบแล้วล่ะค่ะ ฉันว่าเราจำเป็นต้องใช้มันมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยคุณทิม แต่ระหว่างนี้ฉันคิดสารเคมีกับอุปกรณ์บางอย่างไว้ คุณลองดูสิคะ ผู้พันหันไปหยิบอะไรบางอย่าง ลักษณะคล้ายกาพ่นเพ้นสีขนาดเท่าข้อแขนยาวราวฟุตครึ่ง ผมจับพลิกดูมีของเหลวอยู่ด้านใน คืออะไรครับผู้พัน เป็นกาฉีดพ่นสีธรรมดานี่แหละค่ะ ฉันปรับแต่งนิดหน่อย โดยเพิ่มแรงพ่นให้เป็นแบบแรงดันอัดแก๊ส คุณลองเล็งแล้วกดก้านบีบไปทางหุ่นเสื้อตัวนั้นดูนะคะ อย่ากดแช่นะคะ ผู้พันแนะผมทำตามทันที เสียงดังฟุบ พร้อมกับของเหลวสีเขียว พุ่งออกไปเป็นก้อนก่อนแปะติดเต็มหน้าหุ่นโชว์เสื้อ มีอะไรอยู่ข้างในนี่ครับ ผมถามด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนคุณเอ็มจะสนใจไม่น้อยกว่าผม เป็นสีพลาสติกค่ะ ผสมกับของเหลวจากผักเน่า ตอนเข้ามาเนี่ยฉันแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง กลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกที่แตะจมูก แล้วเป็นไปได้ยังไงอะที่ห้างไม่มีซากดิบอยู่เลยแม้แต่เฉียดขึ้นมาบนห้างทั้งที่ประตูทุกด้านก็เปิดอยู่ โอ้ ใช่จริงๆด้วยครับ ผมเพิ่งนึกได้ ตอนขึ้นมาบนนี้กลิ่นที่รุนแรงมากคือกลิ่นผักเน่า ตอนแรกก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ค่ะ ถ้าสมมติฐานของฉันถูกเนี่ยนะคะ ความเหนื่อยจากสีพลาสติกเนี่ยสามารถจะปิดบังการมองเห็นได้นานพอ กลิ่นผักเน่าก็จะทำให้มันสับสนชั่วครู่ แต่ว่ามีเวลาจำกัดฉันเลยทำได้แค่กระบอกเดียวค่ะ ยิงได้ประมาณแค่20 นัดเท่านั้นเองอะเราอาจไม่มีอาวุธที่จะหยุดมันได้ในนัดเดียว วิธีนี้น่าจะพอถ่วงเวลาได้ คุณทิมครับเหลือเวลาอีก20 นาทีนาฬิกาพวกนั้นจะปลุก ฝนข้างนอกหยุดแล้วโชคเข้าข้างเราบ้างแล้วล่ะครับ รวมๆแล้วเรามีเวลากลับไปช่วยป่านได้ไม่ถึง5 ชั่วโมง รอเพียงอย่างเดียวว่าถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยภาวนาให้คุณทิมเอาวัคซีนออกมาให้ได้สำเร็จนะคะ เราจะกลับไปล้างบางพวกที่จับป่านเอาไว้ ผู้พันฟ้าน่านพูดด้วยแววตามุ่งมั่น นาทีสุดท้ายที่นาฬิกาปลุกกำลังจะทำงานย่างกลายมาถึงผมจึงสำรวจตัวเองว่าไม่ลืมอะไร กระบอกประดิษฐ์ของผู้พันไฟฉายเชือกไขควงและมีดเดินป่าแบกิวด้ามเดียว ซุ่มรออยู่ระหว่างรั้วด้านติดกับมหาวิทยาลัยแงนมองไปที่ห้องโชว์หุ่นเสื้อของห้าง ที่ชั้นสองคุณเอ็มกับผู้พันซุ่มอยู่ที่นั่นรอให้สัญญาณ ใจผมเต้นตึกตักด้วยความตื่นตัว ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสี่ยงแบบนี้ทว่า คราวนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง วัคซีนคือทางรอด มีชีวิตของอีกหลายคนเป็นเดิมพันรวมทั้งชีวิตของตัวผมเองด้วย ผมต้องทำให้สำเร็จ ยกข้อมือดูเข็มวินาทีกระดิกทับเลข 12 เสียงนาฬิกาปลุกตีรัวขึ้นเร่งเร้าและดังกังวานไปทั่วบริเวณผมสูดหายใจเริ่มเห็นซากดิบเดินไปตามต้นเสียงส่วนที่ทยอยเดินออกมาจากโรงพยาบาลนั้นเป็นจำนวนมากหากผมขืนเข้าไปโดยไม่ได้วางแผนอะไรเลยอาจเอาชีวิตไปทิ้งแม้ในห้องซักผ้าด้านหลังประตูยังเปิดผางออกพร้อมกับการหลั่งไหลออกมาของเหล่าซากดิบที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ไม่นานท้องถนนเต็มไปด้วยหัวของพวกมัน ผมเตรียมพร้อมหันไปมองคุณเอ็มเขาส่งสัญญาณให้ผมเข้าไปได้ ผมย่อตัววิ่งข้ามถนนไปยังประตูเข้าโรงซักอบผ้าด้านหลังโรงพยาบาล ไปถึงหยุดที่ขอบประตูโผล่หน้าเข้าไป ไม่มีซากดิบหลงเหลืออยู่สักตนเดียว จากสายตาอันที่จริงตามทางเดินนับว่าปลอดภัยแต่ผมตัดสินใจทำตามแผนคือเข้าช่องอากาศ หาทางไปขึ้นไปอย่างรวดเร็วหูยังได้ฟังเสียงนาฬิกาปลุกดังสะท้อนสถาน ผมคลานเข่ามาตามทางเพียงไม่นานจึงมาถึงช่องระบายอากาศแยกออกผมมุดเข้าไปคลานต่ออีกราว20 เมตร เลี้ยวซ้ายคลานต่อไปจนเห็นแสงขึ้นมาจากห้องแลบเนื้อเยื่อผมก็มองทางช่องนั้นแลบด้านล่างเป็นห้องโล่งๆแสงในห้องไม่สว่างนักผมฉายไฟหาที่เก็บวัคซีนและพบตำแหน่ง เป็นตู้กระจกฝังผนังทางด้านหนึ่งของห้อง ขณะนี้สัมผัสได้ถึงอายควันเย็นเยือกจากระบบรักษาอุณหภูมิลอยคลุ้งไปทั่วจนมองไม่เห็นพื้น ผมใช้ไขควงเปิดช่องระบายอากาศส่องไฟฉายหาทางออกผมผูกเชือกกับโครงเหล็กยึดท่อระบายอากาศ ดึงทดสอบความมั่นคงก่อนหย่อนปลายเชือกข้างหนึ่งลงด้านล่าง โรยตัวลงถึงพื้นไม่รอช้าผมรีบไปที่กระจกงัดกุญแจและเปิดตู้ออกเห็นแท่งสแตนเลส8อันผมเลือกขึ้นมาหนึ่ง หมุนเกลียวออกดูภายในบุด้วยวัสดุกันกระแทกและมีหลอดแก้วเล็กๆขนาดเท่าหลอดกาแฟ ผมใช้นิ้วคีบขึ้นมาดู น้ำใสๆสีฟ้าบรรจุอยู่ในหลอดแก้ว ผมไล่ดูหลอดอื่นๆเห็นแท่งสแตนเลส1ใน8มีสัญลักษณ์ด้านข้างแตกต่างไปจากแท่งอื่นๆผมเปิดดูในหลอดแก้วเป็นน้ำข้นๆคล้ายเลือด คงเป็นวัคซีนสีแดงที่คุณชาติชายบอกว่าสำคัญมากๆผมหมุนเกลียวปิดไว้ยัดใส่ซองเก็บของในเสื้อกั๊กขณะนั้นบังเอิญเห็นเงาสะท้อนในกระจก ผมยืนนิ่งเย็นสันหลังวาบ มีบางอย่างค่อยๆโผล่ออกมาจากกลุ่มควันที่ลอยอ้อยอิงอยู่ ผมดึงมีดออกจากฝักทั้งยังหันหลังให้ อีกมือกระชับกระป๋องฉีดสีแน่นก่อนหันไปเผชิญหน้ากับอสุรกายซึ่งสูงใหญ่เกือบ2 เมตรตามันปูดโป่งแดงกำเนื้อตัวเกาะกันแน่นด้วยก้อนกล้ามเนื้อดุแข็งแกร่งเมือกยืดยืดหล่นลงและไหลรวมกันก่อตัวขึ้นอีก มันยืนจังก้าห่างจากผมเพียงไม่กี่ก้าว ความนิ่งสนิทถูกถล่มทลายลงด้วยเสียงขู่คำราม มันพุ่งจู่โจมเข้ามาอย่างรุนแรง ผมกดยิงสีพลาสติกใส่5ลูก มันหยุดชะงักเหมือนวิ่งชนกับรถไฟทั้งขบวน หันรีหันขวางเหมือนจับทิศทางไม่ถูก จังหวะนั้นผมดีดตัวกลิ้งไปที่ประตู ผลักเปิดออกแล้วพุ่งไปด้านนอก ทรงตัวได้วิ่งออกไปไม่คิดชีวิต เสียงนาฬิกาปลุกยังดังอยู่เช่นเดิม จากโรงพยาบาลผมวิ่งเลาะมาด้านข้างก่อนตัดข้ามถนน ผู้พันกับคุณเอ็มออกมาคุ้มกันผมกลับเข้าไป ผมได้วัคซีนมาแล้ว ผมได้วัคซีนมาแล้ว ผมละล่ำละลักกับทุกคนด้วยความตื่นเต้น ขึ้นไปที่เต็นท์ก่อนครับ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว คุณเอ็มวิ่งเหยาะๆนำหน้าผมกับผู้พันขึ้นไป